สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ร้านกาแฟที่ชื่อว่า silverskin นะคะ
เย
เป็นร้านกาแฟแห่งใหม่เลยของลำลูกกาคลองสิบเอ็ดค่ะ
้
อยู่ในโครงการอภิมหาโปรเจกต์เลยนะคะ Reignwood Park
Reignwood Park สำหรับการเดินทางนะครับ ขับรถตามเส้นถนนลำลูกกาข้ามสะพานคลองสิบเอ็ด เลี้ยวซ้ายเข้าโครงการ Reignwood Park ขับตรงเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งเราก็จะเห็นกับร้าน Silverskin Silverskin ออกแบบรูปทรงคล้ายบ้านสไตล์ยุโรปหลังใหญ่สองชั้นนะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางรองรับลูกค้าได้หลากหลาย โอเค เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเรา ไป
มาเยี่ยมชมกันนะครับ ว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง นี่เพิ่งเปิดกันใหม่ๆเลยใช่ไหมโอเคอ่ะงั้นใส่หน้ากากครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วเชิญเข้าไปด้านในกัน
ไป
ไปเลย let's go เราจะให้ชิมนะครับ รสชาติของน้ำที่นี่
น้ำสตรอเบอรี่
นะ น้ำสตรอเบอรี่อ่ะไหนลองสินะ ไหนดูโชว์โชว์แก้วหน่อยดิสีสันเป็นไง
อืม
อือหือน่ากินน่ากิน
แก้วเหงื่อไหลจังเลย
อ่ะอ่ะ
แล้วมากินเลยนะ
อ่ะดูเลย อือหือแสดงว่ารสชาติสุดยอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะนะครับ เดี๋ยวเป็นของคุณแม่มาคุณแม่ได้อะไรมาครับ
แม่สั่งโกโก้มาค่ะ
โกโก้อ่ะชิมโกโก้หน่อย
เข้มข้นค่ะ อร่อย
เข้มข้นนะเหรอ
อืม
อันนี้นะครับเป็นชาไทยแน่ ต้อง
ไทยที
ใช่เดี๋ยวมนุษย์ก่อน
คน
คนคน อืมหอมชาหอมชา กลิ่นนี้ขึ้นเลย
ขึ้น
อืม
ขึ้นอะไรคะ
ขึ้นจมูก
อ๋อ
จะขึ้นอะไรล่ะเดี๋ยว
อารมณ์ขึ้น อันนี้เป็นผังจำลองของโครงการ Reignwood Park นะคะ
ครับใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่มาก มาก
อ่าเดินมาโอ้โห
กว้างขวางอลังการ
โปรเจกต์นี้กี่หมื่นล้านฮะ
เขาบอกว่าสามหมื่นล้านค่ะ
อืมโอ้โหดูสิ คาเฟ่ของเราอยู่ตรงนี้เองนะฮะ เล็กๆตรงนี้ครับหน้าประตูทางเข้าของเรา
ชอบมีสระรูปหัวใจด้วย
อืมสระรูปหัวใจ โรงเรียน
อ๋อนี่ไงติดข้างหน้าเลย
นี่ โรงเรียนอยู่หน้ามีสนาม
ตรงนี้เลยเหรอ
ฟุตบอลด้วยเหรอ อืม
จะได้ส่งนักเรียนเช้าเช้า
อันนี้อะไรนะครับ
น่าจะเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ที่พักอาศัย
อยากอยากได้อยากย้ายมา
อืม
โอ้ยอยากย้ายด้วย <laughs> เข้ามาในร้านกาแฟนะคะนี่เลยฝั่งนี้เลยเป็นน้องๆบาริสต้านะคะ
ชงกันจ้าละวันเลย อ่าเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมชั้นสองหน่อย
ใช่ค่ะ
อันนี้เราอยู่ที่ชั้นสองนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็ เป็นไงบ้างมีที่นั่ง
เราอยู่ตรงนี้
มีที่นั่งทานกาแฟเหมือนเดิม
แต่มีโซนออกไปข้างนอกด้วยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันไป
ไปดูกัน
ไปนอกระเบียงเนาะ ชัวร์ครับ
โอ้โห
ที่นั่งให้นั่งนะคะ ชมวิวข้างหน้าเลย
อืม ก็ซื้อกาแฟมานั่ง นั่งได้
ชิลๆ
อ่าเป็นไงครับลูกสบายไหม
สบายไหมคะ
อ๋อนอนเลยไหม อ๋อตรงนี้เป็นลานจอดรถข้างหลังนู่นเป็นสวนเขาบอกว่าสามารถถ่ายได้หมดเลย โอ้โหเดินกันไหวไหมอ่ะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆระเบียงมีอะไรบ้าง
ติดใจมาเร็ว
อ๋อก็เป็นพื้นที่ว่างเนาะยังว่างอยู่ใช่ไหมครับ แต่คิดว่าอีกหน่อยก็คงไม่ว่างหรอกนะ
ใช่ อาจจะมีโต๊ะมาตั้งเพราะว่าลูกค้าอาจจะเยอะขึ้น
อืมใช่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  อืม เขาไว้นั่งหรือเขาไว้นั่ง เออ โอเค ตรงนี้เราไม่มีคนนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพนิ่งกันโล่งดีชั้นสองอ่าเลือกมุมเลือกมุมคุณแม่คุณลูกเลือกมุม
โอ้โหนี่ได้แล้วโพสรอแล้ว
โอเคโอเคโอเคสวยงามค่ะสวยงามสักครู่ โอ้คนมาเยอะแล้วนะครับ ตรงชั้นสองนี้ก็มีทางเดินด้วยเดี๋ยวเดินไปดูว่ามีอะไรบ้าง เดินมาสุดทางนะครับก็จะเป็นประตูทางออกเข้าไปสู่ระเบียงเมื่อกี้เหมือนกัน
ที่นี่นะคะเขามีขายน้ำแร่ด้วยนะคะ นี่เลยยี่ห้อนี้เลย วอส
อืม
ขวดละหกสิบเก้าบาทนะคะ จะเป็นขวดเล็กทางนี้ค่ะ
นี่นะครับเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำไฮเทคนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับเราเดินมาใกล้ๆนะครับใกล้ๆแบบนี้ นี่แล้วฝาเขาก็จะเปิดขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลย สุดยอดแล้วก็ดีข้างๆนะครับเป็นแผงควบคุมการทำงานนะครับ
เดี๋ยวเราไปสำรวจสวนบริเวณร้านคาเฟ่กันนะคะ
ไปเลย
ทางเดินเป็นกรวดด้วยครับ นี่เดินไม่ดีมีล้มนี่ ป่ะ นี่ถ้ามองจากมุมนี้นะครับนี่ก็เห็นคาเฟ่ของเราหลัง โอ้หลังใหญ่โตมโหฬาร เราเดินทะลุสวนมาครับเราก็จะมาเจอนี่เลยที่เป็นรูปปั้น
นี่เลยค่ะทางเข้าเลย
นักรบ นักเขาเรียกอะไรนักรบโรมันเหรอ
นักรบโรมัน
โรมันใช่ไหม
ใช่ไหมหรือกรีก
เออกรีกโรมันไม่รู้สิไม่มีใครบอกได้ก็ไม่ได้เขียนชื่อไว้โอเคก็ถือว่าจุดเด่นนะถ้าเราวิ่งมาตามถนนลำลูกกาเราก็จะเห็นรูปปั้นพวกนี้ สูงใหญ่เลยนะฝั่งละสามตัวนะครับผมฝั่งนู้นก็มีไม่ได้เดินไปหรอกมันไกลนี่นะครับเดี๋ยวเราตามมาเลาะไปข้างทางตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมีจุด จุดถ่ายรูปลับจุดถ่ายรูปลับตามมาตามมา ถึงแล้วครับนี่ เป็นไงบ้างจุดถ่ายรูปมุมลับของเราโอ้โหยืนโพสกันกว้างเลย
อ๋อ แนว perspective เลยนะคะ
ใช่ perspective เลยเดี๋ยวเราถ่ายกันสัก สองสามรูปพอ เหนื่อยแล้วโอเคครับเริ่มไป
นะนะ